หลักโลหิตบทที่ 79 สันดานอันอำมหิต ตั้งเหิงเอี้ยศาสตร์พุ่งล่างตามติดออกไปดุจเกาทันดุจจากแหล่ง นางเท่าเจ็บพิสดารอยู่ในแค่กลที่คุ้มครองกระท่อมหอบหายใจอย่างเหนื่อยนางเข้าใจว่าพลังฝีมือตังเหิงเอี้ยแม้เข้มแข็ง แต่ไม่อาจทะลวงฝ่าเข้าค่ายกลมา นางยังมีโอกาสสยบฝ่ายตรงข้าม แต่ทว่านางคิดผิดไปแล้ว ตังเหิงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นชาจะเยียบนางเท่าเจ็บพิสดารให้ท่านอัตวิบัติกรรมได้ยินหรือไม่ จันทาลอยเด่นขึ้นแล้วสาดแสงเงินยงอาบไล้พระสุธาจนสว่างไสว นางเท่าเจ็บพิสดารโขบเขี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า อย่าได้แยกเขี้ยวกลางเล็บไปเจ้าลองลิ้มชิมรสชาติของเหล่าผู้เฒ่าบ้าง ตังเหิงเอี้ยกล่าวอย่างเหยียดหยาม ท่านคิดอาศัยขบวนค่ายกล ที่กระทั่งเด็กทารกก็ก่อตั้งได้นี้หรือฮ่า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  ในเสียงหัวเราะอันยาวนานดีดกายตรงเข้าหาจนห่างจากนางเฒ่าเจ็บพิดารเพียง8เชีย นางเฒ่าเจ็บพิดารขวัญสั่นสถานเคลื่อนไหวท่าล่างโดดเงาพูดผีปีศาจพุ่งแฉลบแปรปราบอยู่ภายในค่ายกล เคลื่อนไหวอยู่รอบหนึ่งจึงชะงักร่างลงเพ่งตามองนักศึกษาหน้าเหลืองซีดยังคงขายวิญญาณไม่ไปผุดไม่ไปเกิดยืนหยัดในที่ห่างไป8เชีย เมื่อเป็นเช่นนี้นางได้สำนึกว่าเหตุการณ์สาหัสแล้วตั้งเหิงเอียกล่าวเสียงทุ้มหนัก ข้าพเจ้าจะลงมือแล้ว นางเฒ่าเจ็บพิสดารกวัดแกว่งไม้เท้าเข้าใส่อย่างเกรี้ยวกราดใช้กระบวนท่าลุกไล่กระหน่ำ นี่เป็นวิธีต่อสู้อย่างเสี่ยงชีวิตมุ่งจู่โจมโดยไม่ต้านรับ หวังที่จะตกตายพร้อมกับศัตรูไม้เท้ายามไล่ลำขายมังกรอาละวาดท้องทะเลแหวกฟ้าอากาศดังคลื่นครั่นกระแสพลังแตกทะลักทลายไปรอบข้างตั้งหึงเอี้ยใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าต้านรับอย่างเยือกเย็น รู้สึกว่าพลังฝีมือของนางเฒ่าเจ็บพิสดารเพิ่มพูนขึ้นจากตอนที่พบพานในเก่งซัวถึง5ส่วน คาดว่าเป็นเพราะนางใช้วิชาถ่ายลมปราณข้ามชีพจรอันชั่วร้าย ดึงดูดกำลังภายในได้จากนักสู้จำนวนหนึ่ง และเห็นม่านไม้เท้าหนาแน่นซับซ้อนเงาฝ่ามือแกร่งกร้าวรุนแรงโชว์พริบตาก็ผ่านพ้นไป50กระบวนท่าตั้งเหิงเอียพันตวาดก้องรองขึ้นใช้กำลังภายใน12ส่วนกระแทกกระทันไปหนึ่งฝ่ามือ ในเสียงครางอันเจ็บปวดไม้เท้านางเท่าเจ็บพิสดารถูกกระแทกเบนเบือนร่างกระโซซัดโซเซถอยไป7 8 9ตั้งเหิงเอี้ยเสิกกายไป ทันใดหมอกดำกลุ่มหนึ่งได้ม้วนทะลักทลายเข้าใส่ ตั้งเหิงเอี้ยรอบร้องในใจ สายทำลายจักสุโต๊ะเหม็งซิ่งซัว รีบพุ่งว่าไปอย่างด้านข้างสี่วาดุจสายฟ้ากลุ่มทรายพอส่างซาเบื้องหน้าสายตาก็ปราศจากเงาร่างนางเฒ่าเจ็บพิดานแล้วสร้างความขุ่นแค้นแก่ตังเหิงเอี้ยจนขยี้เท้ากระชากเสียงกับตัวเองสมควรทราบแต่แรกว่านางจะใช้ลวดลายนี้ยังคงถูกนางหนีรอดไปได้อีกพางวกกายกลับเข้ากระท่อมที่พังทลายลงมาครึ่งหลังและเห็นชายกันที่ถูกมัดบนแคร่ไม้กำลังส่งเสียงครวญครางเบาตั้งเหิงเอี้ยคำหนึ่งขึ้น ในเมื่อยังไม่ตายก็สควรช่วยเหลือมัน ทันใดเสียงแผดร้องอันโหยหวนไหลเสียงดังมาแต่ไกลในยามวิกาลดึกดื่นจึงขัดหูไปพิเศษ ตั้งเหิงเอี้ยสถานใจว่า ไม่ทันพยาบาลผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ดีดกายออกจากกระท่อมไปเสียงแผดร้องอีกสองเสียงดังตามติดมาต้นเสียงเป็นดงไม้ที่ใต้เนินดินตั้งเหิงเอี้ยพุ่งวาบจากเนินดินดุจสายฟ้าถาโถมเข้าดงไม้ไปกินคาโลหิตโชยมากระทบจมูก เมื่อวิ่งตะบึงตรงไป ถึงกับเลือดลมระอุพุ่งพ่านและเห็นซากศพห้าซากกองสมกันเป็นกลุ่มก้อนผู้ตายอยู่ในสภาพเลือดเนื้อเลอะเลือนคล้ายถูกอาวุธขนาดหนักปิดชีวิตไป เมื่อตรวจดูสภาพการตายของผู้คนทั้งหมดแสดงแน่ชัดว่าถูกไม้เท้าของนางเฒ่าเจพิดานทำร้าย ในผู้ตายมีอยู่3คนที่อาวุธไม่ได้หลุดจากฝักแสดงว่ามิมีโอกาสต่อต้านขัดขืนต่างเหิงเอี้ยสำนึกเสียใจขึ้นมา เมื่อสมควรลุกไล่นางสักคู่หนึ่งเหล่าผู้ไร้ความผิดนี้ก็จะไม่ประสบภัย ดูท่านางเฒ่าเจพิดานยังไม่จากไปไกลนักอาจบางทีซุ่มซ่อนในละแวกใกล้เคียงนี้เอง พอได้คิดจึงโลดแล่นออกสืบเสาะทันที ป่าไม้โปร่งบางจันทาสุสกาวภายใต้รัศมี10 วา สามารถเห็นแม้แต่ลมพัดใบไม้ไหว ที่เป็นอุปสรรคแก่สายตาคือมุมมืดแถบสุสานตั้งเหิงเอี้ยเคลื่อนไหวดุจภูตพรายพงชวัดเฉวียนอยู่ท่ามกลางสุสานรัศมีการค้นหาค่อยๆขยายกว้างไกลขึ้น ตรวจค้นอยู่เกือบครึ่งชั่วยามไม่ได้พบเห็นร่องรอยของนางเฒ่าเจียพิดานแต่อย่างไรสุดท้ายตั้งเหิงเอี้ยวกกลับขึ้นบนเนินดิน ถึงที่ซึ่งแขวนโคมแดงสองมือสะบัดกราดฟาดทำลายขบวนไข้กลไปเพิ่งหยุดยั้งชะงักเงาร่าง7-8 สายก็พุ่งปราดขึ้นเนินดินมา อยู่ที่นี้เองอย่าปล่อยให้มันหนีรอดได้ ในเสียงตวาดแยกย้ายออกลายล้อมตั้งเหิงเอี้ยไว้ดาบกระบี่ล้วนหลุดจากฝักท่าทีเหี้ยมหาญยิ่งนักตั้งเหิงเอี้ยกวาดตามองทุกผู้คนตลบหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชา ทุกท่านคิดทำอะไรชายชราท่วงท่าเหี้ยมหาญมือถือพู่กันผู้หนึ่งกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด อาสูรร้ายสาธิตใดบังอาจฆ่าผู้ไร้ความผิด ทุกท่านเป็นคนในเส้นทางเดียวกับผู้ตายในดงไม้กระมังมิผิด ที่แท้เป็นเรื่องราวใด นี่ต้องถามท่านแล้ว ตั้งเหิงเอี้ยกล่าวเสียงทุ้มหนัก คนไม่ได้ถูกข้าพเจ้าฆ่าทิ้งข้าพเจ้ากำลังสืบเสาะหาฆาตกรอยู่ฮะผักใสได้หมดจดนักเป็นการลงมือของผู้ใด นางเฒ่าเจ็ดพิสดารอะไรนางเฒ่าเจ็ดพิสดารมิผิดคนเล่าไปแล้วชายชราถือพู่กันแข่นเสียงอย่างเดือดดาลกล่าวว่า ลูกผู้ชายชาตรีกล้าทำก็กล้ารับสหายอย่าได้ป้ายความผิดไปยังผู้อื่นต่างเหิงเอี้ยหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้กล่าวว่า ท่านเห็นข้าพเจ้าฆ่าคนหรือไร ในที่เกิดเหตุมีแต่ท่านเท่านั้น ท่านไม่อาจยึดถือจากความนี้ จนยืนยันว่าเป็นการกระทำของข้าพเจ้า จะอย่างไรท่านไม่อาจพ้นจากภาระรับผิดชอบได้ ท่านคิดทำอย่างไร ชายชราผู้นั้นกล่าวว่า สหายไม่ได้กระทำผิดจริงก็ติดตามพวกเราออกเดินทางไปยืนยันความบริสุทธิ์ ออกเดินทาง เมืองถงแปะสำนักคุ้มกันภัยจิ้นเอียง อ้อทุกท่านเป็นคนของสำนักคุ้มกันภัยน่าเสียดายที่ข้าพเจ้ามิมีเวลาว่างพร้อมกันนั้นก็มีความจำเป็นด้วย อย่างนั้นพวกเราได้แต่ลงมือแล้วตั้งเหิงเอียกล่าวเสียงเย็นชาพวกท่านไม่ใช่คู่มือข้าพเจ้าอีกประการข้าพเจ้าหากคิดไข้ไปพวกท่านก็ล้างไว้ไม่ได้ ชายชรานั้นตวาดก้องว่า ฆ่าคนชดใช้ชีวิตอย่าได้กล่าวคุยเคืองไปบุกในเสียงตวาดดาบกระบี่ล้วนตวัดขึ้นแยกย้ายจากตำแหน่งแง่มุมต่างๆครอบคลุมใส่ตังเฮิงเอีย มิคาดเสียงอุทานพันดังระงมเหล่าผู้คุ้มกันภัยพากันหยุดมือที่แท้ในพริบตาเดียวกับที่พวกมันลงมือตังเฮิงเอียได้สาบสูญไปดุจวิญญาณพูดภายชายชราถือพู่กันนั้นกวาดสายตามองเห็นตังเหิงเอียยืนหยัดอยู่ใต้ต้นไม้ที่แขวนโคมไฟ ดังนั้นตวาดก้องขยับร่างหมายถาโถมไปผู้คุ้มกันภัยวัยกลางคนผู้หนึ่งกล่าวอย่างร้อนรน จ้องเปียเท้าหัวหน้าใหญ่ไม่ได้หัวหน้าแซ่ส่งและพวกเมื่อคืนก็สาบสูญไปที่ใต้โคมแดงชายชรานั้นชะงักท่วงท่าเอาไว้ตังเฮิงเอียกล่าวเสียงเย็นชากระด้าง ที่นี้เป็นขบวนค่ายกลค่ายหนึ่งเมื่อครู่ได้ถูกข้าพเจ้าทำลายทิ้งมิเช่นนั้นทุกท่านตอนนี้ก็ถูกกักในค่ายกล อย่าได้คาดว่าจะหนีรอดได้ เหล่าผู้คุ้มกันภัยหน้าแปรเปลี่ยนไปพากันถอยกายไปด้านหลัง5 6 9อย่างลืมตัว ตังเฮิงเอียแงนหน้าขึ้นพุ่งดัชนีไปพลังดัชนีพอพุ่งใส่เชือกที่แขวนโคมก็ขาดสะบั้นโคมแดงร่วงลงสู่พื้นแตกทำลายไป วิชาฝีมือนี้สะกดเหล่าผู้คุ้มกันภัยจนปากอ้าตาค้างโคมแดงอยู่เหนือดับพื้นขึ้นไปถึง3 วา กลับถูกพลังเดชนีตัดขาดล่วงลงมาวิชานี้ได้ยินแต่คำล่ำลือเท่านั้นฝ่ายตรงข้ามกล่าวได้ไม่ผิด ในเหล่าผู้คุ้มกันภัยมิว่าผู้ใดก็ไม่ใช่คู่มือด้วยฝ่ายตรงข้ามคิดจะฆ่าคนคิดจากไปล้วนกระทำได้ตามอารมณ์มิจำเป็นต้องเปลืองคารมอธิบายแต่ฝ่ายตรงข้ามกลับพยายามบอกกล่าวโดยไม่เบื่อหน่ายรำคาญนับว่าเปี่ยมความจริงชายชราผู้ถูกเรียกเป็นหัวหน้าใหญ่ประสานมือตะไกกล่าวว่า เสี่ยวเฮียบเมื่อคู่ได้ล่วงเกินขออภัยอย่างสูงด้วย เล่าฮูเจงกายหัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยจิ้นเอียงต่างหึงเอี้ยยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ทุกท่านเชื่อถือวาจาข้าพเจ้าแล้วกระมัง แน่นอนเสี่ยวเฮียบมีคำเรียกหาว่ากระไร ชนชั้นไร้ชื่อเสียงเรียงนามยังคงไม่ต้องบอกกล่าวในกระท่อมหลังเนินดินยังมีผู้คนมีชีวิตอีกผู้หนึ่งพวกเราไปดูกันกล่าวจบโลดแล่นนำหน้าไปเหล่าผู้คุ้มกันภัยตามติดอยู่ด้านหลังชั่วพริบตามาถึงหน้ากระท่อมที่พังทลายลงมาครึ่งหลังต่างเหิงเอี้ยกล่าวว่า คนอยู่ภายในกระท่อม ท่านใดมีชุดไฟโปรดจุดขึ้นสองทางปรากฏคนสองสามคนกวัดแกว่งชุดไฟจุดขึ้นขบวนผู้คนทั้งหมดติดตามต่างเหิงเอี้ยเข้ากระท่อมไปต่างเหิงเอี้ยพอกวาดตาไปเห็นบนแคร่ไม้แปดเปื้อนไปด้วยคราบโลหิตสดๆถึงกับร้องเสียงสั่นสะท้าน ถูกทำร้ายอีกแล้วนางเฒ่าอำมหิตนักผู้คุ้มกันที่ถือโคมไฟผู้หนึ่งสึกกายไปแล้วกล่าวว่า มันไม่ใช่คนในสำนัก หัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยจิ้นเอียงน้ำเจงกายตัวตาดูซากศพบนพื้นพันร้องอย่างพุ่งพล่าน เป็นสองพี่น้องแซ่เตียประจำสำนักเราสายตาตังเหิงเอียจ้องจับอยู่บนแคร่ไม้ขับแขนใจยังบอกไม่ถูกหากแม้นตอนแรกไม่รีบลงจากเนินดินไปคนผู้นี้ก็จะไม่ตายนางเฒ่าเจ็ดพิสดารฆ่าคนที่ลงไม้ใต้เนินดินแล้ววกกลับขึ้นมาปิดชีวิตคนผู้นี้ นับว่าโหดเหี้ยมอำมหิตถึงขีดสุด หัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยจิ้นเอียงเสิร์ฟท้าเข้าใกล้มากล่าวเสียงสั่นระริก ฝีมือที่เหี้ยมโหดนักกระดูกแขนขาที่เชื่อมต่อกับร่างถูกทำลายแหลกละเอียดจนเสียชีวิตไป ตั้งเหิงเอียขบเขี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า ข้าพเจ้าแว่วเสียงแผดร้องที่ใต้เนินดินจึงรุดไปสืบเสาะเพราะเลินเล่อไปชั่ววูบเป็นเหตุให้ชีวิตหนึ่งสูญเสียไป ผู้คนในบริเวณล้วนขบฟันดังกรอดกรอด หัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยจิ้นเอี้ยงกล่าวว่า สหายเมื่อครู่เอ่ยอ้างถึงนางเฒ่าเจ็บพิสดาร มิผิดข้าพเจ้าจะไม่ปล่อยปละละเว้นนางขณะกาวาจาพบว่าผู้ตายบนแคร่ไม้เขาหน้าคุ้นตายิ่งเมื่อดูจากอาภรณ์การแต่งกายของมันพันนึกขึ้นมาได้ผู้ตายคือชายกันชุดดำที่เป็นบริวารชายชราชุดเหลืองทำหน้าที่ส่งข่าวที่เมืองผักหม้อคิดไม่ถึงว่าจะตกตายอย่างสยองเช่นนี้ ยิ่งขบคิดยิ่งขุ่นแค้นความคิดหนึ่งโวบขึ้นสู่ห้วงสมอง คิดขจัดความชั่วร้ายต้องทำลายให้สิ้นซาก ไม่อาจมีจิตเมตตา หากตอนอยู่ที่เกงซัว ปิดชีวิตนางเฒ่าเจ็ดพิสดารเสีย จะไม่มีคนไร้ความผิดประสบภัยมากมายปานนี้ขณะขบคิดกากหัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยจิ้นเอียง ท่านหัวหน้าใหญ่จะจัดการเรื่องซากศพอย่างไร หัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยจิ้นเอียงกล่าวว่า ผู้ตายจะบรรจุไว้ในโลงศพเคลื่อนย้ายกลับไปมอบแก่ครอบครัวนั้นๆข้าพเจ้าคิดใคร่ขอร้องเรื่องหนึ่งโปรดบอกมา ผู้ตายบนแคร่ไม้เป็นบริวารของสหายข้าพเจ้าข้าพเจ้ายังมีเรื่องผูกมัดตัวต้องรีบรุดเดินทางคิดรบกวนให้ท่านใช้คนมือกบฝังผู้ตายในที่นี้ ตกลงมันก็เป็นผู้ประสบภัยด้วยสมควรอยู่ที่ต้องจัดการกบฝัง อย่างนั้นขอไหว้วานแล้วเรื่องเล็กน้อยไม่ควรกับการเอ่ยอ้าง นางเฒ่าเจ็ดพิสดารเป็นนางอสูรแห่งยุคสุดที่ผู้คนธรรมดาจะจัดการได้ บัญชีความแค้นทั้งหมดขอให้มอบไว้กับข้าพเจ้า หัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยจิ้นเอียงประสานมือกล่าวว่า น้อมรับคำสั่งขอมลาแล้วจบคำพุ่งออกจากกระท่อมแต่แล้วฉุกคิดว่าไม่ถูกต้องหากแม้นนางเฒ่าเจ็ดพิสดารยังซุ่มซ่อนไม่จากไปตนเองเมื่อผ่าจากไปเหล่าผู้คุ้มกันภัยใหญ่มิใช่ต้องประสบภัยต่างเหิงเอี้ยขบคิดเล็กน้อยแล้วตกลงใจว่าจะลอบให้ความคุ้มครอง ดังนั้นคัดเลือกที่อันเน้นลับ และสามารถเห็นถึงกระท่อมแฝงกายไว้เฝ้าคุมเชิงยามนี้จันทราประดับอยู่กลางเวหาได้ลงเลยยามสองแล้วและเห็นเหล่าผู้คุ้มกันภัยในสำนักคุ้มกันภัยจิ้นเอียงร่วมมือกันกบฝังใจกันที่เป็นโบราณชายชราชุดเหลือง จากนั้นแบกซากศพผู้คุ้มกันภัยทั้งสองซากจุดไฟเผาผลาญกระท่อมจึงทยอยกันจากไปตั้งหึงเอี้ยเห็นว่าทั้งหมดปลอดภัยดีจึงได้รุดเดินทางต่อไปวันที่สองมาถึงเมืองท่งแปะ หลังจากที่ดื่มสุราอาหารก็เตะเตอยู่ตามท้องถนนจุดประสงค์เพื่อพบหน้าบัณฑิตเสื้อครามและพวก เพราะอุปสรรคในระหว่างทางเมื่อคืนตั้งหึงเอี้ยมิมีความมั่นใจว่าตนเองจะมาถึงก่อนหรือฝ่ายตรงข้ามบรรลุถึงก่อน เตะเตอยู่ครึ่งค่อนวันไม่พบเห็นร่องรอยฝ่ายตรงข้ามได้แต่วกเข้าร้านน้ำชาที่ตั้งอยู่กลางชุมชนเลือกที่นั่งริมถนนสุดกายลงหากแม้นพวกพ้องชายชราชุดเหลืองผ่านหน้าร้านไป ไม่อาจลอดพ้นสายตาไปได้เด็ดขาด นั่งอยู่ครึ่งชั่วยามจนน้ำชากลายเป็นเย็นชืดแต่กลับไม่พบผ่านเงาร่างที่คล้ายคุ้นเคยเลยแม้สักคนเดียวตั้งหึงเอียเริ่มสะกดกั้นใจไม่ได้แล้วทันใดนั้นชายกันชุดชาวนาผู้หนึ่งค้อนเข่งไม้ไผ่ที่ปกปิดไว้อย่างมิดชิดแบกผ่านหน้าร้านไปส่งเสียงร้องดังว่า ท่านทั้งหลายโปรดหลีกทางอย่าได้ชนไข่ของเราเสียหายไป ต่างเหิงเอี้ยงงงันวูบขบคิดขึ้นแชกันนี้ประหลาดนัก ผู้คนบนท้องถนนหาได้แออัดไม่สามารถผ่านไปอย่างสบายมีสาบส่งเสียงร่ำร้องใหญ่กัน ในยามนั้นแชกันนั้นเงยหน้ากวาดตามองเข้ามาในร้านน้ำชาอย่างลึกซึ้ง มันพอเงยหน้าขึ้นตั้งเหิงเอี้ยก็เห็นโฉมหน้ามันชัดตาถึงกับสถานใจวูบ นี่ไม่ใช่แชกันที่เรียกว่าจูกุยรุดไปในศาลเจ้าส่งข่าวต่อประดิษฐ์เสื้อคามหรอกหรือ เมื่อเป็นเช่นนี้ฝ่ายตรงข้ามได้มาถึงเมืองท่งแปะแล้ว แชกันน้ำจูกุยส่งเสียงร่ำร้องย่อมมีเจตนาแอบแฝงอยู่พอได้คิดชำระค่าน้ำชาติดตามออกไปทันที อย่างเช่มช้าไปถึงที่อันเปล่าเปลี่ยวตรงมุมโค้งปรากฏชายกันผู้หนึ่งถลันออกมารับหาบของจูกุยก้าวปราดไปจูกุยยืนหยัดอยู่ที่เดิมล้วงก้องยาเส้นออกมาจุดสูบสายตากลับกวาดมองไปรอบข้างดูท่าป้องกันว่าจะมีคนสะกดรอยตามตั้งเหิงเอียกับสายอาจเฉียดผ่านไป ไม่ชำเลืองมองแม้สักวูบเดียวจูกุยงงงันอยู่ชั่วครู่จึงหันกายวิ่งตะบึงไปยังทิศทางที่ชายกันรับหาบนั้น ตั้งเหิงเอียวกกายกลับสะกดรอยตามต่อไป อาทิตย์สยาลาลับแล้วม่านวิการเริ่มขี้กลางที่ไกลตาเริ่มเลอะเลือนสลัวตั้งเหิงเอียอาศัยที่สายตาคมกล้าสะกดรอยแต่ไกลโจกุยเบือนหน้ากลับมาไม่หยุดยั้งแต่ไม่พบเห็นนักศึกษาหน้าเหลืองซีดเลยมินานให้หลังมาถึงหน้าศาลเจ้ารกร้างหลังหนึ่งโจกุยพันธลันเข้าศาลเจ้าไป จุดหมายเมื่อทราบชัดตั้งเหิงเอียก็ไม่รุ่มร้อนที่จะเข้าศาลเจ้าไปด้วยหัวกายพุ่งปราดไปยังดงไม้ข้างศาลเจ้า ในเวลาต่อมาปรากฏเงาร่างผู้คนโลดแล่นมาจากเส้นทางต่างๆทยอยกันเข้าสู่ศาลเจ้า ภายดงไม้ก็จัดหน่วยรักษาการแต่ด้วยรับฝีมือของตังเหิงเอียนักสู้ธรรมดายากจะพบเห็นได้ตังเหิงเอียเลี่ยงผ่านหน่วยรักษาการอย่างปราดเปรียวคุกคามเข้าใกล้กำแพงศาลเจ้า และเห็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาไพศาลต้นหนึ่งมีกิ่งใบยืนออกนอกกำแพงศาลเจ้ามาตังเหิงเอี้ยสะกิดเท้าเล็กน้อยผิวขึ้นต้นไม้ไปเข้าเขตศาลเจ้าโดยไร้ซุ้มเสียงกลางสวนดอกไม้หน้าตัวตึกปรากฏเงาร่างหลายสิบสายนั่งเรียงรายอยู่หลัวสงบปากคำไม่ได้กล่าวกระไร มินานให้หลังเงาร่างสายหนึ่งพันศาสตร์พุ่งลงสู่กลางกลุ่มคนอย่างแผ่วเบาตั้งเหิงเอี้ยเล้นกายบนขาคบไม้อันหนาเทิบ มองลงจากเบื้องสูงเห็นถนัดชะตาว่าเป็นชายชราชุดเหลืองนั่นเอง ยามนี้ม่านวิการปกคลุมไปทั่วขับเน้นจนบรรยากาศเร้นลับยิ่งขึ้น ชายชราชุดเหลืองกล่าวเสียงทุ้มหนัก ของนำมาแล้วหรือ ซุ้มเสียงหนึ่งตอบว่า นำมาแล้วชายชราชุดเหลืองกล่าวว่า บัดนี้แบ่งให้กับทุกผู้คนส่วนหนึ่ง จากนั้นเข่งไม้ไผ่ที่จูกุยหาบอยู่เมื่อครู่ก็ถูกเคลื่อนมายังกลางบริเวณชายฉกรรจ์4คนสึกเข้ารื้อของที่ปิดปกคลุมออกหยิบฉวยวัตถุคล้ายกระบอกทรงกลมรูปยาวรีสิ่งหนึ่งออกมาแจกจ่ายกับทุกผู้คน ตังเฮงเอียสงสัยใจยิ่งนักมิทราบพวกมันกำลังเล่นลวดลายใดเมื่อแจกจ่ายเสร็จสิ้นชายชราชุดเหลืองก็กล่าวอีกว่า ทุกท่านโปรดจดจำเรื่องราวหลายประการ 1. เวลาปฏิบัติการคือหลังยามสาม 2. ร่องรอยต้องปกปิดอย่างเร้นลับ นับแต่นี้ ไม่อนุญาตให้อยู่ร่วมเกิน3คน 3. เมื่อไปถึงที่หมายแล้วให้ตะเตรียมรับมือศัตรูอยู่ทุกขณะจิต 4. ห้ามไม่ให้ผู้ใดลงมืออย่างเปิดเผย 5. ยามใช้ของนี้ต้องระมัดระวังอย่าได้ทำร้ายฝ่ายตรงข้ามถึงแก่ชีวิต บัดนี้ทุกท่านทยอยกันไปได้แล้ว วาจาจบคำทุกผู้คนในบริเวณพากันผุดลุกขึ้นจากไป ไม่มีผู้ใดเอ่ยปากกล่าววาจา นอกจากเสียงฝีเท้าแล้วปราศจากซุ้มเสียงอื่นอีก สุดท้ายเพียงเหลือชายชราชุดเหลืองอยู่ผู้เดียว มันพันสาวเท้าถึงใต้ต้นไม้ที่ตั้งเหิงเอี้ยเล่นกายอยู่สุดนั่งลงพิมตาโคจรลมปานตั้งเหิงเอี้ยได้แต่จับเจ้าอยู่บนต้นไม้รสชาตินี้ไม่ดีนักตนอดประหลาดใจไม่ได้ว่าไฉนไม่เห็นบัณฑิตเสื้อคามหรืออ่าวเถาะจื้อปรากฏกาย หรือการปฏิบัติการครานี้เป็นภารกิจของชายชราชุดเหลืองเพียงคนเดียว จากคำสนทนาระหว่างชายชราชุดเหลืองกับโง่บุญจุงในตอนแรกคนที่พวกมันคิดจัดการ เป็นศัตรูอันน่าพรั่นพรึงดูจากสภาพในตอนนี้ชายชราชุดเหลืองคงมีแผนจัดการอยู่ ตั้งแต่เลขเริ่มจนบัดนี้ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ได้อ้างถึงบุคคลที่จะจัดการว่าเป็นใครกันตั้งเหิงเอี้ยทนขดกายบนต้นไม้อยู่เกือบหนึ่งชั่วยามจนใกล้ถึงยามสามชายชราชุดเหลืองจึงผุดลุกขึ้นออกจากศาลเจ้าตั้งเหิงเอี้ยระบายลมหายใจยาวๆและสะกดรอยตามไป โลดแล่นไป7-8 หลีห่างจากตัวเมืองมาไกลโขแล้วจันทราปรากฏขึ้นกลางขอบฟ้าบุรพาพื้นพระธาอันมืดสลัวคอยสว่างนวลตาด้านซ้ายมือของทางหลวงปรากฏเป็นป่าไม้อันแน่ขนาดหนาทึบแห่งหนึ่งมีเส้นทางสำหรับอาชาควบขับผ่านตัดเข้าดงไม้ไปชายชราชุดเหลืองสละจากทางหลวงอ้อมไปรูปครึ่งวงกลมเข้าสู่ดงไม้ตั้งเหิงเอียขบคิดตลบหนึ่งแล้ววิตะบึงต่อไป ตะเตรียมลำหน้าแล้วอาศัยอีกทิศทางหนึ่งเข้าสู่ดงไม้ หากแม้สะกดรอยตามชายชราชุดเหลือง ภายใต้แสงจันทร์สาดส่อง ต่อยท่าล่างว่องไวปานใด ก็ไม่อาจปกปิดร่องรอยได้ ทางนี้เพราะนอกดงไม้เป็นท้องทุ่งกว้าง อีประการภายในมืดขึมภายนอกสว่าง ตั้งเหิงเอียพุ่งปราดผ่านดงไม้ไป ชำเลืองตากวาดมองวบหนึ่งเห็นสุดทางที่ตัดเข้าดงไม้ปรากฏโครงสร้างของตึกรามขึ้นพันเข้าใจเรื่องราวในบัดดลท่าล่างของตังเหิงเอียมิได้หยุดยั้งแม้แต่น้อยดูเผินๆเป็นคนลำแลนเดินทางในยามราตรีผู้หนึ่งโลดแล่นตามทางหลวงไปอีกระยะหนึ่งตังเหิงเอียพันวกกายวูบถาโถมเข้าดงไม้ไปอย่างรวดเร็วตาคมกล้ากวาดมองไปพบเห็นผู้คนซุ่มซ่อนอยู่ตามตำแหน่งต่างๆไม่น้อย ในมือถือกระบอกกลม แสดงว่าล้วนเป็นบริวารชายชราชุดเหลืองฝ่ายตรงข้ามไม่เคลื่อนไหว ตังเหิงเอียก็ไม่แยแสสนใจ รอบนี้ก็สู่ส่วนลึกของดงไม้ เบื้องหน้าสายตาเป็นพื้นที่ว่างแถบหนึ่งกึ่งกลางปลูกสร้างศาลเจ้าหลังใหญ่ ตังเหิงเอียถลานวูบเดียวก็พุ่งข้ามพื้นที่ว่าง มาถึงข้างกำแพงศาลเจ้า กวาดมองรอบข้างไม่พบเห็นผู้คนจึงทะยานขึ้นหลังคาไปเคลื่อนไหวดุจแมวป่าอันปราดเปรียวโล่งลำเข้าสู่ภายในศาลเจ้ามีความเงียบสงัด มีอยู่ 2-3 แห่งที่จุดโคมไฟบางครั้งพบเห็นบุรุษชุดดำคนหรือสองคนลาดตระเวนผ่านไปตังเหิงเอี้ยสังเกตดูสภาพการอยู่ครู่หนึ่งจึงลัดเลาะเข้าตึกช่วงหลังในตำหนักทางช่วงหลังจุดเทียนไขสว่างไสวผู้คนหลายคนกำลังดื่มกินอยู่ตังเหิงเอี้ยพอเพ่งตามองไป เลือดลมถึงกับระอุพุ่งพล่านขึ้นมาผู้ดื่มกินมีทั้งสิ้น5 คนถึงกับเป็นสามเทพในทักษิณและนภพจักรวาลอีกคนหนึ่ง เป็นบุตรกลางคนอายุ40 เศษสวมใส่อาภรณ์ชุดทองตาเล็กหยีจมูกงองมดุจเหยี่ยวสีหน้าเปี่ยมแววชั่วร้ายผู้หนึ่ง ตังเหิงเอี้ยสูดลมหายใจลึกๆละเลาะขึ้นถึงบนหลังคาตำหนักซุ่มซ่อนอยู่ในความมืด บัดนี้ตังเหิงเอี้ยเข้าใจจุดมุ่งหมายของชายชราชุดเหลืองและพวกแล้ว มิน่าเล่าจึงเอ่ยอ้างถึงตนเองและง่วกงปาดแพทย์แขนเดียวที่แท้เกรงเท่าพิษหลายหลายคนนี่เอง